เห็นไหมผลงานที่ทำไว้วันก่อนอ่ะที่มาขุดร่องตรงเนี้ย เมื่อวานเนี่ยอีป้า เขาก็ มาเขาก็เห็นไง เขา คือเมื่อวานวันก่อนนู้นอ่ะขุดร่องมันก่อนนู้นแล้วก็เมื่อวานเนี่ย ป้าเขาก็มาเขานี่เขาก็ เขาก็ เห็นไง <laughs> ก็โดนด่าสิคะ โดนด่าค่ะ เขาบอก โยเกนะโคโตซุนนะว่าสั้นเด้ภาษาญี่ปุ่นอ่ะ โยเกนะโคโตซุนนะหมายถึงว่า ไอ้เรื่องที่เขาไม่ได้บอกอ่ะเรื่องที่เขาไม่ได้สั่งอ่ะ จะไปทำ เอออีฉันก็มึนค่ะ ฉันก็บอกว่าเพราะว่าทำไมถึงมามามาทำร่องตรงนี้ ทำไมถึงมาโปะก็บอกก็บอกว่าก็ต้นกล้ามันเหลือเสียดายก็เลยโปกเอออีฉันก็ ตีมึนค่ะมึน อีฉันก็ตีมึนค่ะ ก็ อย่าพูดมากพูดมากเดี๋ยวทะเลาะกัน ก็บอกว่าต้นกล้ามันเหลือก็เลยทำเขาบอกมึงเอาเวลาที่จะมาขุดตรงเนี้ยเอาไปทำงานอย่างอื่นดีกว่าไหมว่างั้นเออ ก็โดนด่าไปค่ะก็ ก็แต่เขาก็ไม่ได้สั่งให้รื้อนะคะ ก็ถือว่าดีไป เขาก็ไม่ได้สั่งให้ถอนเขาไม่ได้สั่งให้รื้อไงก็แสดงว่ามันก็คงจะอยู่ได้ <laughs> ความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะคะเออก็ โดนด่าเป็นหนึ่งดอกค่ะก็ไม่เป็นไร เพราะดิฉันก็ ในมุมมองของคนขายเนาะ แล้วมุมมองของคนขายสตรอเบอรี่มันเป็นเป็นเป็นแฟชั่นถ้าเดือนสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองมีเท่าไหร่ขายหมดขายเกลี้ยง ตอนคือช่วงเนี้ยฉันอยากขายฉันอยากมีสตรอเบอรี่ขาย เนี่ย มึนเอาช่วงนี้แหละเดือนสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเนี่ยเอาช่วงนี้ ถ้าไม่มีสตรอเบอรี่ขายนี่จบเลยดิฉันอยากขายอยากให้มันมีเงินเข้ามาช่วงที่มันขายดีฉันก็เลยแบบ มึนไงดิฉันก็ผูกตรงนี้เลยเออ แต่ป้าเขาว่าคนดูแลคนเก็บสตรอเบอรี่คนที่จะมาดูแลที่งานที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเขาใช่ไหม เขาอ่ะ เออเขาไม่อยากปลูกก็อย่าทำอะไรประมาณนั้นเออก็โดนด่าฮะ ก็ มองมองคนละมุมอ่ะเออก็อยู่อยู่คนละจุดมองคนละมุม เออแต่สุดท้ายท้ายสุด เราก็ทำ ก็ทำเพื่อให้มันอยู่ได้แหละ ทำให้ สวนสตรอเบอรี่มันอยู่ได้อะเออเงินไม่เข้ามา มันก็อยู่ไม่ได้ไงเออข้าวของอะไรก็แพงต้นทุนมันก็แพงก็ดิฉันก็ทำไปตามที่ฉันทำได้ เออโดนด่าบ้างก็ ก็ก็ก็ประมาณนี้แหละเออนะ ก็ ก็สุดท้ายนะคะเขาก็ไม่ได้สั่งให้รื้อมันก็คงจะยังยังอยู่แหละนะก็โตวันโตคืนนะลูกนะ